ขับนุ่มสบาย แต่แรงด้วยขุมพลังเบนซินไฮบริด 2.5 ลิตร รางวัล Best Hybrid Midsize Sedan Under 2,500 cc Toyota Corolla Altis HEV Premium ครั้งแรกของ Corolla Altis HEV Premium ใหม่ มาพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างครบครันตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ประหยัดน้ำมันได้สูงสุด 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร เจ้าของรางวัล Best Hybrid Sedan Under 1,800 cc Toyota Cross HEV Premium Safety Unlock Outstanding Journey ให้ชีวิตเดินทางอย่างโดดเด่นกับดีไซน์มีระดับกับ Corolla Cross รถอเนกประสงค์ SUV ยอดขายอันดับหนึ่งในตลาด CSUV ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 1.8 ลิตร รางวัล Best Hybrid SUV Under 1,800 cc และสำหรับสายสปอร์ตก็ไม่พลาดกับ
คลิปนี้จะพามาดูค่ายรถในฝัน ที่ผมฝันเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งผมต้องซื้อป้ายแดงมาขับให้ได้นะครับ ค่ายนี้เลย
2,700,000
Barbarian Motor World
2,700,000
นะครับ BMW หรือตัวย่อ BMW ชื่อเต็มของเขาก็คือ Barbarian Motor World นะ 2,799,000 ไม่ต้องฟิกหรอกว่ารุ่นอะไร ขอแค่มันเป็น BM ก็ <laughs> โอ้โห มันเป็นความฝันเนาะ เดี๋ยวฝันต่อไปก่อน ตอนนี้ยังไม่มีเงินซื้อหรอก เพราะว่า เรายังเป็นผู้น้อยอยู่ ชั้นผู้น้อยอยู่ สวยมาก
สีเทาใช่ไหม
สีเทา โอ้ สีเทานี่สวยแต่ว่า ตอนนี้4 ล้านเนี่ย 3 ล้าน ตอนนี้3 ล้าน 3,700,000 เอ้ย 3,700,000 ป่ะ 3,739,000 ตัวนี้แหละ
3,700,000
โอ้โห ตัวนี้เลย 530e M Sport ฝันไปก่อนครับ ยังไม่มีเงินซื้อหรอก คนเรามันต้องมีความฝันเลย ฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ ถ้าผมได้ขับวันไหน นั่นคือผมถึงฝั่งฝันนะครับ
มีเงิน100,000ก็ดาวได้
นี่หาว่า
ดาว300,000ก็ได้ขี่แล้ว
ใช้งวด7ชั่วโคตร
ได้งวด30,000เดือนละ30,000
ใช้งวด7ชั่วโคตร
เสี่ยเอ็มเสี่ยเอ็มตีนระเบิดก็ดาว300,000ก็ใช้งวดเดือนละ30,000เป็น BM เป็นยังแบบ
สีเทาตัวนี้สวยแต่ว่า กำลังมาแรงเลยสีเทา แต่ถ้าผมจะมีจริงๆนะรถ BM อ่ะ ต้องมีสีดำไม่สีดำก็สีขาว อันนี้คือฝันไว้ก่อนนะเราอยู่ในความฝันด้วยกันนะท่านผู้ชม อย่าเพิ่งบอกว่ามันคือความจริง นี่ไปดูรถสปอร์ต โอ้ยสวยสีน้ำเงินก็สวย เฮ้ยไม่มีเงินซื้อหรอกดูเฉยๆเขาคงไม่จับหรอกมั้งนี่ครับ The New ครับตัวใหม่เลยแซดเท่าไหร่ BMW Series โอ้ยยังไงถึงจะมีบุญวาสนาเนาะ อ๋อ
อันนี้รถของ เสี่ยเอ็มตีนระเบิด
เกิดมาเป็นข้าผู้น้อยครับ ต้องคอยวาสนา ไม่มีบาทไม่มีเบี้ย ก็ฝันได้นะทุกคนมีสิทธิ์ฝันนะครับไม่ผิดนะ ฝันได้ครับไม่ผิด ไม่มีใครห้ามความฝันผมได้หรอก แต่มันจะเป็นจริงไหมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้เราก็ฝันไปก่อน ถ้าไม่มีงานนี้ก็คงจะไม่ได้
แล้วถ่ายให้ฉันเนี่ยถ่ายรูปให้ฉันเนี่ย
ถ้าไม่มีงานนี้ก็คงจะไม่ได้เห็นนะครับรถพวกนี้ เพราะว่าเราจะไป นั่งรถ แพงๆอย่างนี้ก็
ไม่ต้องซื้อหรอกได้นั่งแล้ว
เนาะ หันหน้ามา ทำหน้าให้มันสมหน่อยสิ
ขาเป็นตะคริว ทำไมขึ้นบีเอ็มแล้วขาเป็นตะคริววะ
ใช่ไหม เอาหันหน้ามา หันหน้ามาสิ
มันมีบอนี่เลย
จับพวงมาลัยแล้วก็หันหน้ามามันถึง วาสนาชาติหนึ่ง โอเค ไป ลงมา ตื่นตื่นตื่นไอ้หนู ลงมา ตื่นได้แล้ว ถึงเวลาทำงานแล้วตื่น
วาสนาบุญ
<laughs> ตื่นตื่นตื่นเป็น
ไม่จำเป็นต้องซื้อได้นั่งแล้วค่ะ
บุญดาก
ข่อยว่ามีปัญญาซื้อ ข่อยมาถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ไทยน้ำในใจอยากนั่งวะ เงาหน้าบ่ให้ว่าบ่นางดอก
เอาไม่ต้องนั่งจ้ะ
เออ เงาหน้าไม่ให้เลยอะไป
ไปที่ไปบนอยู่วัดใดเขาจังสิมาใส่ถือ
โอ้บีเอ็มรุ่นใหม่ ไอตัวกระจังหน้ามัน
เอาฉันขึ้นบีเอ็มแล้วซะขึ้นไปแต่คิ้วค่ะ
สวยจัง ธรรมดาล่ะมันหนักเงิน <laughs> ไม่มีเงินก็ ไม่เป็นไร
5 ล้าน
เดี๋ยวมันก็มีวันของเรา
พี่ก็บอกพี่บอส
วันนี้อาจจะยังไม่ใช่วันของเรา สักวันมันต้องเป็นของเรา
เอาเบิ่งไว้แล้วก็เฮ็ดงานหนักๆ
เอ้ามันจะวิ่งออกนอกจอมาได้ยังไงน่ะรถฟอร์ดน่ะ อู้สีนี่ไหมแสบดากแท้ <laughs> สียังไงมาแสบดากคักแท้แสบคักแสบแน่
เขาแสบแบบแค่
เออ ป๊าดขี่ไปไหนนี่ โดดเด่นทุกเส้นทางจริงๆ8 ล้านอ๋อตัวใหญ่เถอะวะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน มา โอเคได้ละ เอ้ยบอตัวแพง ตัวที่เขากำลังนั่งอยู่นะตัวแพง เดี๋ยวเราไปตามหาครูนินกันหน่อย ไหน นี่นะตามหาครูนินไหม ถามครูนินนะครูนินอยู่ไหน อันนี้ฟอร์ดมัสแตง ที่เรายูทูบเบอร์สายเกมเมอร์เขาชอบซื้อกันฟอร์ดมัสแตง เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อน เป็นที่ใฝ่ฝันของวัยรุ่น
คันละเท่าไหร่วะ
ฮะ
คันละกี่ล้าน
3 ล้านละมั้งเนี่ย4 ล้านเนี่ย4,800,000 4,890,000รถสปอร์ต
แล้วมันจะขึ้นยังไงมันเป็นของใคร
นะ เอารถสปอร์ตไหม สปอร์ต2ที่นั่งไหม
นั่งได้ครับพี่
อ๋อข้างหลังก็นั่งได้อีก อ๋อ
มันมีสองประตูแล้ว
เออ
แต่ก็งงอยู่เอาใส่คือเห็นบอลนะ
นี่ ตามหา เดี๋ยวเรามาแวะ คุยกันกับรถไฟฟ้านะพลังงานสะอาดนะครับ 100% นะครับตัวนี้ คนกำลังเริ่มสนใจรถรุ่นนี้กันเยอะมากให้ความสนใจนะครับมาแรงมากในเมือง นะครับชุมชนในเมืองนะ เป็นค่าย MG นะครับมาพร้อมกับ รูปลักษณ์ที่คล้ายๆ Honda เนาะ
อ๋อคือ เนี่ยก็อีซูซุอุ๊ยซูซูกิ
เหรอ แต่ดูมันคล้ายๆ Honda
เห็นว่ามันคือซูซูกิอันคันที่ว่า นั่น
แล้วเราจะไปดูยังไงว่ามันเป็นเครื่องอะไรยังไง ครับผม <laughs> อยากดูเครื่องยนต์ดูยังไง เนี่ยเขากำลังจะเปิด อ้าวไม่มีใครเปิดได้เลยเหรอ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่มันไม่ได้ล้วงอย่างนั้นหรอก
ได้มีคนเปิดกันเต็มเลย
ฮะ
ผมเห็นเขาล้วง
นี่ยกขึ้นเลย
ไม่ได้
อ๋อนี่ไง
ไม่ได้ มันจะครบแล้วสิ
เออ
ยอดจริงมากเลยครับ
นี่นะตัวค้ำมันอยู่ไหน
ไม่มีที่ค้ำเหรอ
นี่ ดูอะไรนะทีนี้
เนี่ยมัน
อ๋อเหรอ มันไม่ให้ดูเลย
ไม่ใช่
นี่ให้ดูแบตอย่างเดียว ที่เสียบชาร์จหรือแบตอ๋อแบตลูกแค่นี้เอง
ปิดข้างบนเปิดข้างล่างหรือเปล่านะ ไม่ใช่นี่แบตสตาร์ท อันนี้แบตสตาร์ทรถนะไม่ใช่แบตอันนั้นนะ
อันนี้รถไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไฟฟ้าตัวนี้แบตอยู่ใต้ผมใต้
ให้เขาล็อกไว้
โอ้มันต้องมีการสตาร์ทด้วยเหรอรถไฟฟ้า
ไม่ตัวนี้ระบบเดียวเราสองระบบอยู่นู่น
ก็รถไฟฟ้าเลย
ดึงอันนี้ดึงอันนี้เขาหายไป
น่าจะอยู่ตรงนี้นะ
เนี่ยมันมีแบตเพื่ออะไรมันเป็นรถไฟฟ้า
อันนี้ตรงนี้เป็นมอเตอร์
อ๋อในนี้ไม่มีเครื่องไม่มีอะไรเลย
ครับเกลือนโลนะ ไม่มีแล้วไม่ได้เลย ครับอยู่ครับอยู่ ครับแม่ อันนี้แบตมันเท่านี้เหรอครับ อะไรครับ แบตมันอยู่ไหน อันนี้เป็นแบตแท่งครับ82 ใส่ในรถใช่ไหมถ้าเป็นแบตตัวขับเคลื่อนอยู่ใต้อ๋อใต้
อ๋อแบบ
มีมอเตอร์ครับ
ตัวนี้มันมีไว้ใช้พวกไฟพวกอันนี้ใช่ไหมแบตพวกนี้
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเหมือนวนเวียนในรถเหมือนธรรมดาเลย แต่ตัวขับเคลื่อนจะเป็นแบตใต้ท้อง ไม่ได้โชว์ระบบให้เห็นเลยเนาะข้างในเนาะปิดไว้หมดเลย ไม่ได้เห็นเลย
ให้ดู
ครับไม่ได้เห็นเลย ให้ดู option อย่างเดียว รถไฟฟ้า ถามว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนไหมคุ้มค่านะ มันไม่ได้เติมน้ำมันเด็ ขับถึงบ้านก็เสียปลั๊ก
แต่มันก็ขี่ได้บ่ไกลเด้ มันก็ต้องเสียเวลามาชาร์จ
มันขับได้กี่กิโล ชาร์จต่อชาร์จครั้งหนึ่งอ่ะ ความจุแบต วิ่งระยะทางสูงสุด380กิโล380กิโลอยู่ดิ จากบ้านเราก็ถึงสระบุรี
ไม่ถึงกรุงเทพไหม
ไม่ถึงกรุงเทพต้องไปจอดชาร์จอยู่สระบุรีจอดนอนพัก ต้องซื้อบ้าน
มันมีหม้องชาร์จ
อยู่สระบุรีก็คือ ขับมาถึงสระบุรีซื้อบ้านที่สระบุรีนอนคืนหนึ่งก็ไปต่อ
แล้วเราไปทางภาคทางลาวทางหยังเดะ
เรียบร้อยเลย
บ่มีหม้องชาร์จบ่มันต้องมาทาง ไปดูโตโยต้าไหม เมืองนอกโพ
ไป
มีฮอดรถอั่นมินิรถบัสมินิ โตโยต้าคือรถหลาย
สวยนะโตโยต้าก็สวย ก็คือถ้าเป็นรถเก๋งรถ ที่ใช้ ผู้หญิงชอบเนี่ยก็คือโตโยต้ากับฮอนด้ามีสองอย่าง นะ อันนี้คือเทียบในคนสนใจเยอะนะ โตโยต้ารุ่นนี้ผมดูเมื่อคืนคล้ายๆแท็กซี่นะที่เขาไปทำแท็กซี่กัน เอาติด หน้ากระจังมันสวยดีอะ